คราวนี้ไปกันที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะคะกับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยของทีมชายเองก็พอใจนะคะที่ทีมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จในศึก เอ วี ซี Beach Tour สมิหลา Open แต่ว่าก็ยังมีจุดที่ต้องแก้ไขในข้อผิดพลาดไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ศึกวอลเลย์บอลชายหาดเอเชียนทัวร์สะสมคะแนนโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ จบลงไปแล้ว โดยทีมหญิงไทย พัชรพรศรีวงศ์กับสมิตาศรีมโรงงาม ซึ่งขยับขึ้นมาเป็นทีมไทยหนึ่งของไทยแทนที่ของเบสไบต์วรพีรัชยากรก้องภพสรุตาวดี กับธาราวดีนาราพรพัฒน์ซึ่งก็เริ่มเรยลาไปตามกาลเวลา แต่ในรายการแรกยังคงทำผลงานได้ไม่ดีนัก จบเพียงอันดับที่ เก้า ของการแข่งขัน ในขณะที่ทีมชายไทยหนึ่งพิทักษ์ทิพย์จันทร์กับปรวิทย์ตาวโต ลงแข่งขันในฐานะของรองแชมป์เก่า และรองแชมป์ เอ วี ซี Beach Tour รายการล่าสุดที่ฟิลิปปินส์ทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้ นั่นก็คือการเอาชนะญี่ปุ่น ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้เป็นปีที่สองติดต่อกัน แม้ว่าสุดท้ายจะด้วยสภาพร่างกาย และสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว หรือด้วยลงแข่งขันอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดอาการล้าจนสุดท้ายจบอันดับที่สี่ของการแข่งขัน จ่าเอกสถาพรสว่างเรืองเฮดโค้ชทีมชายไทย มองภาพรวมพอใจกับเป้าหมายที่ทำได้ คือรอบสี่ทีมสุดท้าย แต่ยังคงติดปัญหาเรื่องของเกมเสิร์ฟที่ต้องกลับไปปรับแก้ไขให้เร็วที่สุด
สำหรับรายการ สมิหลาโอเพ่นครั้งนี้นะครับก็ทีมไทยนะครับก็เราก็ตั้งเป้าไว้เข้าสี่ทีมสุดท้ายนะครับเราก็ ก็ทำได้นะครับว่า ทีมไทยหนึ่งเราได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับแล้วก็เราก็หวังไปถึงเหรียญแต่เนี้ยการเล่นวันนี้คือ นักกีฬาก็ก็ก็ทำทำงานอย่างเต็มที่นะในการเล่นนะครับแต่ก็มันมีข้อผิดพลาดที่เราต้องแก้ไขกันอีกต่อไปครับก็เรื่องของเรื่องของทักษะแล้วก็ เรื่องของการเพิ่มเติมเรื่องของบอลเสิร์ฟนะครับเราเราต้องไปทำการบ้านแล้วก็ต้องซ้อมเพิ่มเติมอีกอีกอีกมากครับผม
จากนี้ไปนอกจากอีกสองรายการเก็บคะแนนสะสมแล้วศึกสำคัญของทีมชายหาด นั่นก็คือเกมคอนติเนนตัลคัพที่ประเทศจีน ซึ่งจะหาหนึ่งทีมตัวแทนของเอเชียจาก แปด ทีม เข้าไปเล่นโอลิมปิกเกม โดยทีมไทยจะใช้ทีมไทยสองเป็นหลัก ขณะที่ผู้เล่นจะดูก่อนว่าผลงานของทีมชุดเดิมยังคงสามารถไปต่อในศึกคัดโอลิมปิกหรือไม่
ก็สำหรับปีนี้นะครับก็คือแน่นอนก็คือความสำคัญก็คือคัดโอลิมปิกนะครับ ทีมก็ ก็มาใน ในการในการแข่งขันทีนี้เกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็เราก็มีโอกาสนะครับก็คือแต่แต่มันก็เป็นเรื่องยากหน่อยเพราะว่าแปดทีมนะครับมันเอาไปทีมเดียวนะครับก็มันก็ค่อนข้างจะยากแล้วก็ทีมก็สูสีแล้วก็ระบบการแข่งขันก็คือ แพ้ครั้งเดียวแล้วก็ตกรอบเลยก็คือชนะถึงจะอยู่แพ้ก็ค่อนข้างจะโหดหน่อยสำหรับการคัดรอบโอลิมปิกแต่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
สำหรับโปรแกรมคัดเลือกโอลิมปิกตัวแทนทวีปเอเชียคอนติเนนตัลคัพจะแข่งขันแบบน็อกเอาท์แพ้ตกรอบ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ที่เมืองหนิงโปประเทศจีน
เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่การแข่งขันเกมสามทัวร์วันที่สามของการแข่งขันครับ
โดยทีมชายของไทยนั้นส่งทีมไทยสอง สุรินทร์จงกลางกับดุมินิกแก้วใสลงแข่งขัน
เรามาเลยครับ มาชมมาเชียร์กันได้ครับ
มานิตภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพสุรชัยพิมพ์ดีรายงาน
บรรยากาศนั่งได้ชมได้เชียร์ได้ตามสบายเลยนะครับ